สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับและคลิปนี้สนับสนุนโดยคลินิกกายภาพบำบัดนายฟิสิโอรักษาอาการปวดโดยไม่ต้องพึ่งยาดูแลอาการบาดเจ็บทางกีฬาออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดคอปวดบ่าปวดแขนปวดขาปวดเข่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงนิ้วล็อกหัวไหล่ติดฟื้นฟูอัมพฤกษ์อัมพาตสามารถรักษาได้ที่คลินิกหรือว่าเรียกไปรักษาที่บ้านก็ได้นะครับซึ่งราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่300 บาทครับถ้าหากว่าใครสนใจรายละเอียดก็สามารถดูได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ ตายแน่ตายแน่หลายคนคงจะรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมนะครับหลังจากที่ได้ดูเกมการแข่งขันโอลิมปิกคู่ระหว่างฝรั่งเศสกับสหรัฐอเมริกาครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยพลิกกลับมาชนะได้ครับในช่วงท้ายครับซึ่งตรงนี้ผมต้องบอกว่าทำไมทีมชาติสหรัฐมันเล่นแบบไม่มีความมั่นใจเลยวะอาจารย์ผู้ชมสังเกตดูนะครับถ้าหากว่าใครดูเกมสดนะจะสังเกตได้ว่าหลายต่อหลาย play ครับจังหวะ transition หรือว่าจังหวะ set play เหมือนมันโล่งแล้วนะแต่เขาก็ยังไม่ยิงครับก็จ่ายเพิ่มอีกทีนึงแล้วพอยิงเนี่ยก็ยิงเบี้ยวบ้างยิงขาดบ้างโดยเฉพาะในช่วง play สุดท้ายครับที่อาเดบาโยเก็บ rebound ซ้ำก็ไม่ลงเควินดูแรนต์ยิง3แต้มโล่งๆก็ไม่ลงอ่ะแถมอันนี้น่าสนใจครับเปอร์เซ็นต์ field goal ความแม่นยำของเควินดูแรนต์เนี่ยมันต่ำมากๆครับมันก็เลยเกิดข้อความสงสัยครับว่าเอ๊ะทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะโค้ชป๊อปหรือเปล่าครับเพราะว่าตัวนักกีฬาเนี่ยมันดีมากๆเลยนะเพราะถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2019 นะครับตอนที่แข่งบาสชิงแชมป์โลกนะครับตัวโค้ชป๊อปเองก็ตอนที่เป็นเขาเรียกว่า game show exhibition นะครับก็ชนะ3แพ้1ครับตอนแข่งฟีฟ่าชิงแชมป์โลกเอาจริงก็ชนะ6แพ้2ครับแล้วก็ไม่ได้เหรียญทองด้วยแถมที่สำคัญเนี่ยไม่ได้อันดับ1ไม่ว่านะแต่ว่าตกไปอยู่ตั้งอันดับที่7นู่นแล้วพอมาถึงโอลิมปิกณตอนนี้นะครับตอนที่แข่งเกมโชว์เนี่ยก็ชนะ2แพ้2แล้วพอมาโอลิมปิกเนี่ยก็มาแพ้ฝรั่งเศสด้วยครับซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับโอลิมปิก6ครั้งที่ทีมชาติสหรัฐเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยคือชนะ6ครั้งรวดเพิ่งมาแพ้ปีนี้นี่แหละและถ้าหากว่าเรานับแบบละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปในปี 2019 นะครับทีมชาติสหรัฐเนี่ยก็แพ้ฝรั่งเศสเหมือนกันครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยแพ้ฝรั่งเศสไปแล้ว2เกมติดครับพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับนักข่าวเนี่ยก็ต้องไปถามโค้ชป๊อปสิครับว่าเฮ้ยคุมทีมยังไงเนี่ยทำไมมาพาทีมแพ้แบบนี้มาสร้างความเซอร์ไพรส์มาช็อกโลกแบบนี้ได้ยังไงซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของโค้ชป๊อปเนี่ยก็ได้ให้คำตอบประมาณว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์นี่คืออะไรวะพวกมึงเซอร์ไพรส์อะไรกันการที่ทีมฝรั่งเศสมาชนะอเมริกาแบบนี้นี่จะใช้คำว่าเซอร์ไพรส์ไม่ได้เพราะมันดูเหมือนเป็นการไปดูถูกทีมฝรั่งเศสเกินไปเวลาที่คุณเล่นแพ้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ครับแต่มันเป็นเรื่องน่าผิดหวังทำไมคุณคิดว่าทีมชาติสหรัฐเนี่ยต้องเอาชนะเขาห่าง30แต้มอะไรแบบนี้เหรอและสุดท้ายนะครับโค้ชป๊อปยังบอกอีกด้วยนะครับว่ามันเป็นความโอหังเกินไปหน่อยครับที่จะคิดว่าทีมชาติสหรัฐแค่ลงมาเล่นก็ชนะแล้วหากว่าเรามองตามบริบททั่วไปเนี่ยมันก็ดูเป็นคำตอบที่ดีครับแต่ว่าเมื่อเราย้อนกลับไปดูสถิติต่างๆประวัติศาสตร์ของทีมชาติสหรัฐที่มีมาเนี่ยคือมันชนะห่างมาตลอดไงมันชนะมาโดยตลอดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจครับโดยเฉพาะกับตัวนักกีฬาเองครับที่ตอนนี้มีข่าวนะครับว่าหลายคนครับรู้สึกไม่พอใจกับแผนการเล่นของโค้ชป๊อปครับเพราะว่าดูเหมือนว่าจะใช้วิธีเกมบุกของทีมซานโตสเปอร์เกินไป ไม่ยอมปรับรูปแบบให้คนอื่นเนี่ยเขายอมเล่นได้ครับ แต่ตรงนี้นะครับทางด้านของเดรมอนกรีนครับก็ออกมาปฏิเสธเบื้องต้นนะครับว่าเอ๊ะคุณจะไปโทษโค้ชป๊อปอย่างนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่าเราก็เห็นอยู่ว่ามีจังหวะโล่งๆที่นักกีฬาเนี่ยมีโอกาสได้ยิง แต่ว่าพวกเขาก็ทำพลาดกันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า player error คือเป็นความผิดพลาดของนักกีฬาครับแผนเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่านักกีฬาเนี่ยมันเล่นด้วยความไม่มั่นใจ อย่างที่เราเห็นนั่นแหละจูฮอลิเดย์ข้ามไปแบบวางแบบ คือผมเห็นผมรู้เลยไงจังหวะข้ามแบบมันดูไม่มั่นใจอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็เลยกลายเป็นว่าทำไมนักกีฬาถึงไม่มีความมั่นใจครับทั้งที่พวกเขาเองเป็นซูเปอร์สตาร์น่าจะผ่านเกมกดดันมาเยอะ สาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือข้อนี้ครับที่เขาบอกว่าตอนนี้แผนในการเล่นของทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันแบบไม่ได้เป็นการ set play ไม่ใช่ playbook แบบจริงๆครับแต่ว่ามันเป็นการเล่นแบบมี play แบบคร่าวๆครับเพราะว่าเวลาในการเตรียมตัวของพวกเขาเนี่ยมันน้อย ก็เลยทำให้นักกีฬาเนี่ยยังแบบว่าเข้าขากันได้ไม่เต็มที่ครับก็เลยแบบว่าเอาเล่นประมาณนี้แบบเหมือนแผนเนี่ยมันเป็นประมาณว่าคอนเซ็ปต์มากกว่า ยังไม่มีความแบบเป๊ะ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 อะไรมาก ไม่เหมือนกับทีมชาติอื่นๆที่เขาเล่นมาด้วยกันเป็นปีครับและหลังจากจบเกมครับทางด้านของอีแวนฟอร์นิเย่นะครับคนที่ยิง 3 แต้มพาทีมฝรั่งเศสเนี่ยพลิกกลับมานำในช่วงสุดท้ายแล้วก็พาทีมชนะไปได้เนี่ยตัวเขาได้ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมว่านักกีฬาของทีมชาติสหรัฐเนี่ยเก่งกว่าครับถ้าหากว่าแยกเป็นเดี่ยวๆถ้าหากว่าดูความสามารถเฉพาะตัวนะแต่ว่าพอมารวมกันเป็นทีมเนี่ยพวกเขาดีกว่าครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตัวเดเมียนลิลาร์ดเองก็ออกมายอมรับด้วยครับว่าโอ้โหนักกีฬาพวกนี้เนี่ยเขาเล่นเก่งขึ้นนะเวลาเล่นทีมชาตินะคือพวกนักกีฬายุโรปเนี่ยพอมาเล่น NBA เนี่ยเราก็ดูไม่เห็นจะเก่งเลยแบบเล่นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอไปเล่นทีมชาติเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเก่งจังวะมันแบบมันคนละคนเลยนะแบบเดเมียนลิลาร์ดบอกงี้ครับว่าแบบโอ้โหตกใจเลยว่าทำไมเล่นเก่งจังวะพอมาเล่นทีมชาติพอมาเล่นทีมเดียวกันกับกูนะโอ้ยห่าเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ได้ไปอ่านบทวิเคราะห์มานะครับก็หลายคนนะครับบอกว่าตัวนักกีฬาของทางฝั่งของยุโรปหรือว่าของทีมชาติอื่นๆที่เขามาเล่น NBA เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเล่นเก่งเขาเล่นดีครับเขาคือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นที่แบบว่าเฮ้ยคัดกรองมาแล้วว่าในแต่ละประเทศเนี่ยนี่คือเก่งที่สุดแล้วมาเล่นใน NBA ได้ แต่ที่มันไม่ค่อยมีบทบาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าหน้าที่ตำแหน่งในทีมครับที่ทางทีมทางสตาฟโค้ชเลือกมาให้ คือเหมือนกับว่าโอ้บักนี่นี่ป้าดอยู่ประเทศสมมุติว่าอยู่ประเทศสารขันก็แล้วกันบักนี่นี่เล่นดีคักเล่นดีแห้งก็คือเล่นเก่งมากนั่นแหละเอามาอยู่รวมทีมแล้วหน่อย แต่ว่าพอเอามาปุ๊บไม่ได้เอามาเป็นซูเปอร์สตาร์ไงเอามาเป็น role player role player คือทำหน้าที่หน้าที่นี้หน้าที่เดียวเอาที่เห็นจะชัดง่ายๆก็เหมือนพีเจทักเกอร์คือแม่งป้องกันอย่างเดียวเลยกูป้องกัน KD ไว้กูป้องกัน KD อย่างกูไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย พอเป็น role player แบบนี้ทำให้บทบาทในการเล่นมันน้อยลง แล้วก็แบบพอมาเล่นแบบนั้นไปเรื่อยๆไอ้ความเก่งกาจที่เคยใช้ความหลากหลายที่เคยมีมันก็ไม่ค่อยได้แสดงออกมา มันก็เลยกลายเป็นเริ่มเคยชินมันก็เลยทำให้ดู drop ลงครับในขณะที่ผู้เล่นที่อยู่ใน NBA อยู่แล้ว หรือว่าเป็นพวกซูเปอร์สตาร์พวกที่เป็นทีมชาติสหรัฐเนี่ยก็แบบมีโอกาสได้เล่นเยอะไง คือนักกีฬาที่เป็นพวกซูเปอร์สตาร์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น first option ครับคือแบบได้บอลมาแล้วก็แบบมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรแบบค่อนข้างอิสระครับมึงฟังชื่อก็รู้แล้ว first option คือแม่งได้อันดับหนึ่งนอกนั้นเป็น second option third option อันดับ 2 อันดับ3มึงก็ต้องให้อันดับหนึ่งก่อนเหมือนเจเรมี่ลินน่ะถ้าคนไม่เจ็บมึงจะได้เล่นไหมจะได้เกิดไหมนั่นก็เลยเป็นความแตกต่างครับที่ทำให้เกิดขึ้น แต่ว่า role player บางคนก็เก่งนะ อย่างเช่น นึกไม่ออกอ่ะพิมพ์คอมเมนต์กันแล้วกันนะอ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งด่าว่าผมไม่มีความรู้คริสบอชเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างที่ดีมากเลยครับคริสบอชก่อนที่จะไปอยู่ทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยตอนแรกเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ทำแต้มได้เยอะทำโอ้สถิติอะไรได้เยอะมากแต่พอไปอยู่กับไมอามี่ฮีทปีแรกนะครับตอนที่ยังแบบปรับจูนกันได้ไม่เต็มที่ยังไม่ดีพอเนี่ยคริสบอชผลงาน drop ลงมากครับแล้วตัวเขาก็ออกมายอมรับเลยว่าการที่ต้องถอยตัวเองลงมาจากเป็น first option มาเป็นอันดับ3เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นยากซึ่งมันต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควรซึ่งถ้าหากว่าเรามองในมุมนี้เนี่ยทีมชาติสหรัฐอเมริกาณตอนนี้มีแต่คนเป็น first option ไงมีแต่คนเป็นอันดับหนึ่งมันก็เลยทำให้แบบเอ้าตกลงเดี๋ยวกูให้มึงไปมึงจะเล่นไหมหรือกูนะเพราะว่าคนนั้นก็เก่งคนนี้ก็เก่งคือบางทีอาจจะเกิดความเกรงใจกันเกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นทฤษฎีคร่าวๆเนาะลองคิดว่ายังไงเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะแต่ขออย่างเดียวคืออย่าด่าผมก็พอ คือบางคนอาจจะสงสัยว่ากำพลเป็นอะไรทำไมชอบดักคิดว่าคนจะด่านู่นนี่นั่นคือไอ้เหี้ยโดนทุกวันมันจะมีคอมเมนต์ที่แม่งมาด่าผมทุกวันแล้วก็เป็นการด่าที่แบบว่าเอ้างงๆคือแบบกำพลแม่งอคติชอบใส่ไข่เวลาเล่าข่าวดูแล้วนู่นนี่นะเอ้าไอ้เหี้ยคลิปกูสนุกพวกกูใส่ไข่นี่แหละจะไปด่าเขาว่าไอ้ควายก็ไม่ได้มันไม่สุภาพอันนี้อย่าไปบอกเขานะรู้กันอยู่2คนเราก็เลยสรุปเป็นว่าตอนนี้ทีมชาติสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับจูนกันอีกสักพักเลยนะครับเพราะว่าจูซอนดีเดย์เดวินบูเกอร์แล้วก็คริสมิลตันเนี่ยเพิ่งได้ลงมาเล่นเป็นเกมแรกครับแถมไม่มีเวลามาซ้อมด้วยกันด้วยและอีกประเด็นสำคัญหนึ่งนะครับตอนนี้ที่เขามีการพูดถึงว่าโค้ชป๊อปทำไมไม่ยอมใช้คริสมิลตันครับเพราะว่าได้ลงเล่นน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับจูซอนดีเดย์กับเดวินบูเกอร์เนี่ยได้ลงเป็น10กว่านาทีนะเดวินบูเกอร์น่าจะลงประมาณ18นาทีครับแต่ว่าทำแต้มได้น้อยนะซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นความไม่ชอบส่วนตัวหรือว่าเป็นอีโก้ส่วนตัวของโค้ชป๊อปหรือเปล่าที่ไม่ยอมใช้คริสมิลตันครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าทีมชาติสหรัฐเนี่ยจะสามารถพลิกกลับมาได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สามารถที่จะแพ้ได้แล้วนะครับเพราะในตารางเนี่ยมันมีอยู่4ทีมใช่ไหมมันจะมีทีมชาติสหรัฐฝรั่งเศสสาธารณรัฐเช็กนะครับแล้วก็อิหร่านครับซึ่งอีก2ทีมเนี่ยถ้าหากว่าอเมริกาแพ้อีกแค่ครั้งเดียวนะครับมันก็จะกลายเป็นว่ามีสิทธิ์จะไม่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกนะครับอันนี้เป็นในโซนของกลุ่ม A นะครับจริงๆอันนี้เดี๋ยวบอกกลุ่มอื่นด้วยนะกลุ่ม B เนี่ยก็จะมีออสเตรเลียไนจีเรียอิตาลีแล้วก็เยอรมันครับกลุ่มนี้ที่เป็นตัวเต็งก็จะเป็นออสเตรเลียกับอิตาลีนะครับในขณะที่กลุ่ม C ครับก็จะมีอาร์เจนตินาญี่ปุ่นสเปนแล้วก็สโลวาเนียครับซึ่งตอนแรกนะครับตอนแรกเนี่ยแต่ว่าดูตามก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ยจะเป็นทางด้านของอาร์เจนตินากับสเปนครับที่เป็นตัวเต็งครับแต่ว่าปีนี้ครับท่านผู้ชมครับทางด้านของสโลวาเนียเนี่ยมีลูก้าดอนชิชเข้ามาด้วย ท่านผู้ชมคงจะเห็นข่าวกันแล้วเมื่อวานใช่ไหมล่ะครับที่ลูก้ากดไปถึง 48 แต้มครับพาทีมสโลวีเนียเอาชนะอาร์เจนตินาไปได้ 118-100 นะครับด้วยการทำ 48 แต้ม 11 rebound 5 แอสซิสต์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับการทำแต้มของเขาเนี่ยมันเป็นการทำแต้มมากที่สุดเป็นเขาเรียกว่าเป็นอันดับ 2 นะครับของบริษัทโอลิมปิกเลยนะครับโดยคนที่สามารถทำ 48 แต้มได้เหมือนกันเนี่ยก็คือเอ็ดพาลูบินกัสครับนักบาสทีมชาติออสเตรเลียที่สามารถทำได้ 48 แต้มเหมือนกันในปี 1976 ครับที่เจอกับทีมเม็กซิโก แล้วก็อีกคนนึงครับที่ทำแต้มสูงสุดในประวัติศาสตร์ของโอลิมปิกเลยนะครับเนี่ยผมจะพูดประวัติศาสตร์ NBA ทุกครั้งเลย นั่นก็คือออสการ์ชมิดนั่นเองครับที่ทำไป 55 คะแนนครับ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าเราดูเกมเต็มเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตูลูก้าเองก็สามารถที่จะข้ามผ่านหรือว่าทำแต้มได้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็กลด่าโค้ชของทีมสโลเวเนียครับว่าโค้ชทำไมไม่ปล่อยให้ลูก้าเล่นต่อเหลือเวลาอีกตั้ง 4 นาที ถ้าหากว่าลูก้ายิงอีกสัก 2-3 เม็ดแล้วเราก็น่าจะกลายเป็นผู้เล่นที่แบบว่าทำแต้มมากที่สุดในโอลิมปิก แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกนู่นนี่นั่นบ้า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 แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมครับ ตัวโค้ชได้ออกมาบอกแล้วครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ลูก้า if you wanna go if you wanna play เอาเป็นพูดภาษาไทยกันแล้วกันนะครับเฮ้ลูก้าถ้าหากว่านายอยากลงไปเล่นต่อทำแต้มอีกเพิ่มเนี่ยก็ลงไปได้นะโค้ชไม่ห้ามนะ เพราะว่าแผนที่เราวางมาก็คือให้นายเล่นอย่างเดียวอยู่แล้ว ซึ่งคำตอบของลูก้านะขณะนั้นนะครับก็คือบอกว่าไม่เป็นไรครับ ผมเล่นพอแล้วครับ ให้คนอื่นเล่นเถอะโอ้โห ดูไอ้พวกเห่อหมอยที่ชอบปั๊ม stat เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพอจอร์พอจอร์ไม่ปั๊มเป็นรัสเซลเวสบุกก็แล้วกันเดี๋ยวแฟนคลับรัสเซลเวสบุกบากูอีกเอาเป็นว่าไอ้พวกเด็กเห่อหมอยที่ชอบมายิง3แต้มอยู่สนามตอนเย็นแล้วไม่ยอมจ่ายให้กูเล่นเนี่ยมึงดูเอาไว้หัดเล่นเป็นทีมซะบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมอันนี้ในมุมของผมนะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวลูก้าเองเขามีสัญญากับทีมดัลลัสแมฟเวริกที่มันเยอะอยู่แล้วครับคือต่อให้เขาทำมากกว่านี้ดังมากกว่านี้เขาก็ไม่มีสัญญาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นที่เขาจะต้องโฟกัสมากที่สุดก็คือเรื่องของการรักษาสภาพร่างกายครับไม่ให้เจ็บในโอลิมปิกนี้เป็นอันเด็ดขาดเพราะถ้าหากว่าเจ็บมาแล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรซวยเพราะตอนนี้เนี่ยตัวลูก้ากับทีมดัลลัสแมฟเวริกเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเจรจาสัญญาอยู่ครับว่าจะอะไรแบบไหนถ้าหากว่ามาเจ็บตอนนี้แล้วก็โอ้โหอาจจะเป็นข้ออ้างครับที่ทำให้ทีมดัลลัสแบบว่าเฮ้ยจะเป็นสัญญา supermax contract จริงเหรอถ้าหากว่านายเจ็บแบบนี้ถ้าหากว่าเล่นไม่ได้เหมือนเดิมนายจะทำยังไงเราเนี่ยรักนายก็จริงนะลูก้าแต่ว่า business is business แต่อันนี้อย่างที่บอกไปครับมันก็เป็นแค่มุมของผมนะครับเพราะถ้าหากว่ามองอีกมุมนึงถ้าหากว่าเขาแบบทำแต้มมากที่สุดในโอลิมปิกอะไรเงี้ยเรื่องของสปอนเซอร์อะไรเงี้ยก็อาจจะได้เงินมากขึ้นเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าหากว่ามองในระยะยาวเนี่ยก็คืออย่าเจ็บจะดีกว่านะครับ